จับคู่เลยเอาสี่ห้าหกไปใส่
สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคน ตอนนี้แอดกามาหอดบ้านหอดซองของพ่อแต้มเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
หลักสิบ
ของพ่อแต้ม งวดที่แล้วก็ให้ล่างก็ขึ้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคุยกันเดี๋ยวพ่อผมจะเอาเอาเอาลงให้แคปหน้าจอเอา
ให้ล่างขึ้นบน พ่อแต้มก็ให้วิ่งศูนย์ล่างไปขึ้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนจับคู่ก็ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็เข้าศูนย์เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆแต่ให้ล่างขึ้นบนได้พี่น้องเด้อ
ใช่ใช่ใช่พ่อ อืม พ่อไปจับเจ็ดแปดเก้าน่ะ
เอาครับมาตามกัน
เอาถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เพชรพารวยนะครับเด้อ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาเขามาติดตาม
เอามาตามกันต่องวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก เนาะพี่น้องเนาะ
ช่องคำพ่อแปด
วันที่
พ่อแหล่พารวยเขา
มันตัวนี้มันมัน
สิบหกเมษายนสองห้าหกหก
มันเป็นสูตรสำเร็จมานะพ่อ กับหนึ่งวันนี้ เนี่ยมันจะมีล็อกล็อกของโปรแกรม ที่โปรแกรมให้ เอฟ ซี เบิ่งไป เดี๋ยวเด้อครับเด้อใจเย็นๆใส่ละ งวดนี้โปรแกรมจะจับเต็มสูตรเลย เก้าชุด นี่ครับ พอเตรียมมาตัวนี้เจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่เห็นไหมครับพอเตรียมมาเน้นที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ครับ ครับงวดนี้ ขันจับกันกับกับตัวนี้เห็นไหมครับนี่ มันที่มีเก้าเก้าพร้อม มีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตรงตรงๆนะครับ วันนี้งวดนี้มันได้ตัวนี้ครับนี่ มันได้สี่ห้าหกนะครับ ตัวนี้มันได้เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวพ่อเตรียมจะมาจับคู่เก้าชุดล่างตรงๆนะครับเนาะครับ เอาเกินมากมันที่จะเอาไปที่มันค่อยบอกสด
ผม
ครับสวัสดีครับ
เอาว่าสิมาตามแนวทางเก้าชุดบน
ตาม ล่างล่าง
เอาเก้าชุดล่างเนาะ
เออแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่จับจับเก้าชุดล่างตรงๆเนี่ย
เก้าชุดล่าง ครับผม
มันจะมีเจ็ดศูนย์พร้อม
มีเจ็ดศูนย์
แม่น
ถ้าจับบททั้งเก้าชุด
แม่นจับบนทั้งเก้าชุด
ครับผม
นี่สูตรมัน
อ่ะ
เอาเรามาเบิ่งสูตรไปก่อนเอฟซี
เบิ่งสูตรกันพี่น้องสิครับผม
อืม เมื่อกี้นี่มันได้เก้าศูนย์หนึ่งนี่ อันนี้คือหลักหน่วยหลักหน่วยล่าง วันนี้คำแม่นเอา เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมาใส่ มันก็สิได้มีเก้าเก้าพร้อม
ครับผม
เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งมันจะมีเจ็ดศูนย์พร้อมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งพร้อมเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
แต่ว่าที่แน่คือเอาล่าง
อืม
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
ครับพอเตรียมขอโทษ เอฟ ซี หลายๆไปตัดเก้าออกเอาแต่ศูนย์กับหนึ่งมากหลายมากแห้ง
ครับ
ก็ยังเข้าศูนย์เจ็ดอยู่เด้
อันนั้นคือชุดสรุป
เออแต่ว่าให้ล่างขึ้นบน
อันนี้ อันนี้คันจีสรุปไปเลยนี่ ยันบ่ได้มาหากันอีก เออเอาชุดเต็มไปก่อน
อ่ะ เอาชุดเตรียมไปก่อนพี่น้องเอฟ
อ้าวชุดเต็มไปก่อน
ซีครับผม
เอาชุดเต็มไปก่อน
ละ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
อืม
กับผม
อืม ให้ปลาข้อใหญ่บูปลาหยาค่าได้เลยเด้อ งวดที่มานี่ก็ได้
เอา เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
อ่ะครับผม
วันที่
เก้าชุดล่างตรงๆพี่น้องซีครับผม
สิบหกเนาะ
สิบหก
สิบหกเมษายน
ครับ เออสิบหกเมษายนนี่ เป็นวัน สงกรานต์ออกอยู่บ่เหรอ
ออก
ออกคือเก่าเนาะ
กายสงกรานต์แล้ว
ออกออกทุกปี
ออกทุกปีเนาะ
อืม
อ่ะ
หกหก
เอฟ ซี ยังไงก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องแอดเมียเมื่อมอดจะทำงาน ลงมือลงเว้น นะครับผม
วันที่สิบหกเมษาออกทุกปี
ครับผมโอเคครับแม่ใหญ่สอน <laughs> เก้าชุดบนโอ้เก้าชุดล่างโอ้น้องพี่น้องติดปาก
ผู้ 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 เอ่อผู้เล่นผู้เล่นน้ำก็เล่นไปผู้รับทรัพย์ก็รับไป
เพราะว่า ครับ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็จะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้
ครับผม ล่วงหน้าไว้เนาะพ่อแต้ม
แม่น
ครับผม
เก้า
อ่านออกอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ
ครับอ่านออก ตัวหนังสืองามปานนี้อ่านบ่ออกกะจักสิว่าจังไดนะพี่น้องเนาะ
โอ้สิได้กันจับเก้าชุดตรงๆนี่เก้าเก้าเข้าเต็มๆเลย
ครับผมอ่ะบ่เป็นหยัง กะมันก็มี
อันนี้เลขวิ่งมันได้เนาะเอาหลักสิบ
ครับผม
หลักสิบมันได้สี่
หลักสิบ มีสี่กับ
มีห้า
สี่กับห้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
มีหก ครับ วันนี้หลักหน่วยมัน มีเจ็ด มีแปด มีเก้า ครับจับคู่แล้วเก้าชุดตรงๆ เดี๋ยวก็สิมีตัวตัดให้อยู่ดอก เอฟ ซี ตัดให้จักหน่อยอยู่ แต่ว่าพอเตรียมก็ดีจับเต็มเต็มเต็มสูตรซะก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า มาแล้วหกเก้าดังๆ
ครับผม
ครับนี่หลักหก
ครับ
หลักห้า ห้าเจ็ดโอ้โหเป็นห้าเจ็ดเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า ครับนี่คือหลักหาโอ้ เต็มจออันเนี้ยที่เนาะ ยับลงจังหน่อยกัน มันหลักสี่ สี่เจ็ด สี่แปด อ่างวดนี้ล้วนแล้วแต่เลขดังๆขึ้นมาเบิดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้เลข
<laughs> ดังเมื่อเมื่อกี้นี่ไหม
นี่เรามันจิเตะดากคนงวดเลยล่ะ
เออ สี่เก้า
เลขดัง มีแต่เลขกันเลขอันมาตน
จะบอกว่าดังเรื่องงวดนี้ มานี่ พอแต้มสิเอาเลขนั้นมาให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เลขดับ งวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ครับผู้ใดได้เบิ่งที่ตามพอแต้มก็เห็น มันดับสอง ดับสองก็ถือว่าอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขล่างมันออกเก้าเก้า ครับนี่เลขงวดนี้ครับดับเจ็ดนะครับ มานี่ดับเจ็ด ดับเจ็ดนี่บานนี้พ่อเตรียมสิบ่เอาพ่อเตรียมสิเน้นให้หกหาง
ครับผม
ให้มันหน่อยลงไปอีก
ครับ
จะมีหกแปด หกเก้า
หกเก้า
ห้าแปด ห้าเก้า สี่แปด สี่เก้า แค่นี้นะครับ ตัวนี้พ่อเตรียมตัดไปเบื้องต้นก่อนนะครับได้อีกที่มักกะของพิจารณามึงเอา ถ้าเลขดับเดินต่อก็ถือว่าเจ็ดนี่คือดับ
เฉพาะล่างมันบ่พ่อแต้ม
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนแต่ว่างวดเมื่อกี้เขาเจ็ดศูนย์พร้อมนี่
ครับผม ครับผม
เออเขาตัวกลับบน
เนาะ ครับผม
เออ
อ่ะงวดนี้
งวดนี้
ดับเจ็ดล่างแต่ว่าบนบ่ดับเลยพี่น้อง
บนว่าดับ
ครับผม
ดับตารางครับเลขพ่อเตรียม เดี๋ยวใส่โลโก้จังไงก่อนเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ยังขาเบิ่งอยู่ <laughs> ครับพอเตรียมเนาะครับเนาะ
ก็เตรียมอ่านไปเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อชุดเต็มล่างอย่างเดียวเก้าชุด ส่วนเลขติดเลขวิ่นก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจับคู่มากก็ได้เก้าคู่เก้าหาง
คือว่าคอยเห็นว่า
ก็มี อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอยด้วยครับเด้อพอแต้มปล่อยต่องวดแล้วพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์เจ็ดตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปล่อยต่องวดแล้วเก้าชุด ล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลักสิบก็มี สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า จับคู่มากได้เก้าคู่เก้าหาง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ลงชุดเต็มเลย ตามตลอดครับพ่อซื้อบนซื้อล่าง
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ได้
ส่วนติดเจ็ด
ตามเหมือนเดิมครับ
พอแต้มตัดเพราะว่าดับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะดับเจ็ด
ลง
ก็เหลืออยู่หกคู่หกหางก็คือ
ชุดเต็มมันเขาได้
หกแปดหกเก้าห้าแปดห้าเก้า สี่แปดสี่เก้าได้พี่น้องเด้อเหลือหกคู่หกหาง พาไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้
มันไปส้นกับซุ่มอื่น ศูนย์กับหนึ่งนะ มันก็เน้นศูนย์กับหนึ่ง
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางมากระจัดคัดกระพาน วันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกขอให้สุขๆมันๆสู่ผู้สู่คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม